สวัสดีครับ ผมไอจาก ai it คลิปในวันนี้เรามาอยู่กับแท็บเล็ตที่ผมใช้งานมาเป็นระยะเวลายาวนานมากกว่า สอง เดือน และคิดว่าเนี่ยคือ Android Tablet ใน rate ราคา หมื่นเดียว หมื่นหนึ่งพัน มีทอนณตอนนี้ที่คุ้มค่าที่สุดถ้าเกิดเราจะต้องลงทุนซื้อแท็บเล็ตสักเครื่องมาเพื่อใช้ในการทำงาน หรือเสพความบันเทิงเล่นเกม ดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ก็ตาม เจ้าตัวเนี้ยผมว่าคุ้มที่สุดณตอนนี้ของ Android Tablet แล้ว เพราะนี่คือแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับ ห้าจี ในตัว แล้วก็ เอส โอ ซี ที่แรงมากๆด้วยสำหรับ rate ราคาเนี่ยผมว่าแรงที่สุดตั้งแต่มีขายณประเทศไทยนะตอนนี้นะครับกับ SAMSUNG Galaxy Tab A9 Plus หากใครอยากรู้ว่าเขามีความเก่งกาจขนาดไหน คุ้มค่าแค่ไหนไปรับชมรีวิวกันครับ อันดับแรกที่ผมบอกว่า Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้มีความคุ้มค่าที่สุดของกลุ่ม Android Tablet นะตอนนี้ก็คือเขามาพร้อมกับ เอส โอ ซี ที่เลือกใช้ภายในเนี่ยเป็น Snapdragon 695 ห้าG ครับ ใน rate ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มีทอน คุณได้ เอส โอ ซี ที่แรงขนาดนี้ แล้วก็รองรับการใช้งาน ห้าจี เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าครับ หากเราจะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานทั่วไป หรือแม้แต่การเล่นเกมนะ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้สามารถให้ประสิทธิภาพ Single Core ที่สูงกว่า Helio จี เก้าสิบเก้า มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการทำงานด้าน Multi Core เวลาที่เราทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือการทำงานที่ประสิทธิภาพสูง ๆ เนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่สูงกว่า Helio จี เก้าสิบเก้า มากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนด้านของกราฟิกชิปเนี่ย Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้ก็มีประสิทธิภาพในการทำงาน หากใครจะนำไปเล่นเกมตัดต่อวิดีโอตกแต่งภาพ เขามีประสิทธิภาพที่สูงกว่า Helio จี เก้าสิบเก้า มากถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือความคุ้มค่าในเรื่องของประสิทธิภาพที่เราจะได้จาก Galaxy Tab A9 Plus ห้าG เครื่องนี้ ใครจะนำไปเล่นเกมก็หายห่วงครับ เล่นเกมระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ปรับกราฟิกระดับกลางระดับเริ่มต้นเล่นได้แบบยาวๆ หายห่วงสบายๆเลยครับสำหรับ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้ คือผมก็ซื้อมาก็นำมาเล่นเกมก็คุ้มค่ามากๆแล้วอะสำหรับ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องของความแรงก็หายห่วงครับ และยิ่งมาพร้อมกับ technology ห้าจี นั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราไปข้างนอกต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ เชื่อมต่อไร้สายต่างๆ เจ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่รวดเร็วฉับไว และที่สำคัญนะครับ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้นะครับยังสามารถใช้งานแอปพลิเคชันอย่างเช่นแอปโทรศัพท์ในการคุยโทรศัพท์ก็ได้ และแอปข้อความการดู โอ ที พี ต่างๆ ก็สามารถทำได้หมด ใช้งานแอปทุกแอปในมือถือได้หมด แล้วก็ใช้งานแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับ ยู ไอ ของแท็บเล็ตก็สามารถใช้งานได้ใน Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้มันเป็นอะไรที่ตอบครบจบทุกอย่างเลยจริงๆ รวมถึงด้านของซอฟต์แวร์ก็ตามครับ นี่คือ Galaxy Tab A9 Plus มาพร้อมกับ Android 13 โอ เอส ครอบทับด้วย OneUI ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับ นี่คือ ยู ไอ ครอบทับที่เราไว้ใจได้ที่สุดณตอนนี้ของ Android Tablet และไม่ว่าจะเป็นการทำงาน multitasking ต่างๆ ที่เราสามารถใช้งาน สาม แอปพร้อมกันบนหน้าจอ หรือใช้งานมากกว่า สาม แอปพร้อมกันบนหน้าจอก็สามารถทำได้ทำให้การทำงานในด้านของการเป็นแท็บเล็ตเนี่ยที่ต้องการทำงานหลายอย่างพร้อมกันเจ้า Galaxy Tab A9 Plus ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ให้คุณได้ครับ แถมเขามีแรมภายในมาให้เรามากถึง แปด กิกะไบต์ และยังสามารถสร้างแรมเสมือนผ่าน RAM Plus ให้เราได้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าใครจะซื้อไปเพื่อใช้ในการทำงาน ผมว่าเจ้าตัวนี้จะตอบโจทย์คุณมากๆ และที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเลยนะครับ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้ มี SAMSUNG DeX มาให้ครับ หากใครจะซื้อแท็บเล็ตไปเพื่อใช้ในการทำงานแบบจริงจังซีเรียสซีเรียสเลยอะต้องการโหมดการทำงานแบบ Desktop Mode อย่างเงี้ยนะครับ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้ก็จะตอบโจทย์ให้คุณได้ครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้งาน SAMSUNG DeX เนี่ยเราก็ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดในการใช้งานได้อย่างปกติเลย ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสายทำงานมากๆสำหรับ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้ เมื่อเรามีฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ดีเยี่ยมมารวมอยู่ในเครื่องนี้ทำให้มันเป็นอะไรที่ผมมองว่า Galaxy Tab A9 Plus มันคุ้มค่ามากๆ ทั้งด้านของการทำงานและมัลติมีเดีย ทั้งหมดนี้ทำงานบนหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับ มีความละเอียดอยู่ในระดับ Full เอช ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งผมว่า Full เอช ดี เก้าสิบ เฮิรตซ์ เนี่ยทำให้เราสามารถมองได้อย่างคมชัดเต็มตาความลื่นไหลความ smooth ของหน้าจอ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ มันไม่กินพลังงานเครื่องมากจนเกินไปทำให้เราสามารถใช้งาน Galaxy Tab A9 Plus ตัวนี้เต็มวันได้อย่างสบายๆ และลำโพงของ Galaxy Tab A9 Plus ตัวนี้มีลำโพงมาให้เรามากถึง สี่ ตัวเลยครับ บน สอง ล่าง สอง ซึ่งมีกำลังในการขับลำโพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง วัตต์ มาพร้อมกับ Dolby Atmos มาให้ภายในตัวด้วย แต่เสียงที่ได้เนี่ยมันจะมีความก้องระดับหนึ่งแล้วก็เน้นไปโทนแหลมนะครับสำหรับลำโพงที่ได้จาก Galaxy Tab A9 Plus 5G เครื่องนี้ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงตัวอย่างที่ได้จาก Galaxy Tab A9 Plus ตัวนี้ดูกันครับว่าถูกใจเพื่อนๆมากแค่ไหนไปลองฟังกัน ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆของ Galaxy Tab A9 Plus มาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แล้วก็ Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ และการเชื่อมต่อไร้สายต่างๆของ Galaxy Tab A9 Plus เครื่องนี้นะครับ รองรับ Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ส่วนการค้นหาตำแหน่งนะครับ รองรับทั้ง จี พี เอส GLONASS Galileo คิว ซี เอส เอส แล้วก็ไป่ตู้ครับ นี่ก็คือการทำงานที่เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้งานทั้งหมดใช้เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดแท็บเล็ตได้เลย คือใครที่เป็นคนชอบพกเครื่องเดียวเนี่ย เจ้า Galaxy Tab A9 Plus เป็นตัวจบที่ชั้นดีชั้นยอดมากๆ ในราคา หมื่นหนึ่งพัน มีทอนอ่ะได้ขนาดนี้ผมว่าน่าจะหาไม่ได้แล้วในตลาดที่จำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะตอนนี้ อันนี้แหละทำให้ผมเลือกใช้งาน Galaxy Tab A เก้า Plus ห้าG เครื่องนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ Galaxy Tab A เก้า Plus เครื่องนี้นะครับเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายใน เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์อครับ รองรับการชาร์จไว สิบห้า วัตต์ แนะนำว่าชาร์จช่วงเรานอนนั่นแหละดีที่สุดครับสำหรับ Galaxy Tab A เก้า Plus เครื่องนี้ เพราะว่ามันชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์เนาะก็ไม่ได้เร็วมากสักเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดเราต้องชาร์จตอนที่ทำงานไปด้วยก็โอเคครับ ก็ชาร์จไปใช้ไปอาจจะมีความร้อนเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อน ส่วนเวลาที่เราใช้งานเรื่องของแบตเตอรี่ หากเรานำไปเล่นเกมดูซีรีส์นะครับ แล้วแบบเปิดเสียงลำโพงเกือบสุดตลอดตอนใช้งานเนี่ย แบตเตอรี่เขาจะอยู่ได้ไม่เกิน แปด ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราใช้งานเล่นโซเชียลมีเดียทำเอกสารโน่นนี่นั่นอ่ะ แบตเตอรี่เขาสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า สิบ ชั่วโมงนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ทดลองมา ถือว่าค่อนข้างที่จะประทับใจครับสำหรับคลิปรีวิว Galaxy Tab A เก้า Plus ห้าG ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ